บันทึกฉบับร่าง reels Facebook อยู่ตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้พี่เก๋จะพาไปทำค่ะ เพื่อนๆคนใหม่ที่หาฉบับร่าง reels Facebook ไม่เจอ เขาทำกันยังไงหาตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้พี่เก๋จะพาไปทำค่ะ
เข้ามาที่ Facebook ของเรา แตะเข้ามาที่ reels แตะสร้างคลิปวิดีโอ เข้ามาแล้วเราก็มาเลือกคลิปวิดีโอที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ของพี่เก๋ก็ได้มาแล้วนะคะเนาะคลิปวิดีโอ พอเราได้คลิปวิดีโอเข้ามาแล้ว เราอยากใส่ข้อความเนาะ เราก็แตะเข้ามาที่ข้อความ แล้วก็มาใส่ข้อความ เขียนอะไรลงไปก็ได้นะคะ พี่เก๋ก็จะมาเขียนว่าสวนขนุนเนาะค่ะเนาะ เมื่อเราได้คลิปวิดีโอที่พอใจแล้วให้แตะถัดไป เสร็จแล้วให้แตะย้อนกลับนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะบันทึกเป็นฉบับร่างเราก็แตะเข้าไปที่ฉบับร่างค่ะ แล้วมันก็จะมาอยู่ในฉบับร่างนะคะ และทีนี้เราจะมาหาฉบับร่างของเรา เราจะทำยังไงเนาะ ให้เราแตะออกมาที่หน้าจอหลักของเรานะคะ แล้วก็แตะเข้าไปใน Facebook ใหม่ค่ะ แล้วมันแล้วก็แตะสร้างคลิป reels มันก็จะขึ้นคำว่าแก้ไขคลิปที่อยู่ในฉบับร่างไหม เราก็แตะแก้ไขเข้าไปนะคะ เนี่ยคลิปเก่าของเราก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็กดถัดไปแล้วก็ใส่แคปชั่น แล้วก็กดใส่แฮชแท็กแล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ
คลิปดีมีประโยชน์กดใจคอมเมนต์แชร์ให้พี่เก๋ด้วยนะคะ คนใหม่กดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆได้เลยค่ะ